สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจดหมายข่าว E-New UDN3 ฉบับวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เวลา เก้านาฬิกา นายกิตติชัย สารรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม พร้อมคณะได้เดินทางไปประเมินผลงานในการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สายงานผู้บริหารสถานศึกษาด้านที่ หนึ่ง และด้านที่ สอง ซึ่งมีผู้ขอรับการประเมินดังนี้ หนึ่ง นายฉลาด วิรุณพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนสูงโนนสวรรค์ สอง นางประภาวรินทร์ ลาลดผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ สาม นางพัชรินทร์ เรียบร้อยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าเก้า ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านป่าเก้า อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี ข่าวต่อไป กลุ่มนโยบายและแผนได้ดำเนินการออกตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านธาตุดอนตูม เนื่องจากประสบวาตภัยพายุโซนร้อนทำให้อาคารเรียนเกิดความเสียหาย และได้เดินทางไปยังโรงเรียนร่มเกล้า สอง เพื่อตรวจเยี่ยมการก่อสร้างอาคารเรียน สองหนึ่งหก ลอลิง หนึ่งห้าเจ็ด กอไก่ ที่ดำเนินการก่อสร้างใหม่ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ